ดีครับวันนี้ก็ อุด EGR นะครับรถผมเองนะครับ ออกมาป้ายแดงวันนี้เลยนะครับ เนี่ยป้ายยังแดงอยู่นะครับ ฝนก็ตกนะครับ อุด EGR นะครับ ผมอุดแผ่นเดียวนะครับ ผมอุดตรง ทางเข้าท่อไอเสียเลยนะครับ ไม่ให้ไอเสียเข้าไปนะครับ คนอื่นอุดยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ของผมอุดแผ่นเดียว นี่นะครับ อุดแล้วก็พร้อมรีแมปเลยนะครับ สเต็ปขี่เล่นนะครับ ไปชมรอบกันนะครับ นี่นะครับ ไฟไม่โชว์นะครับ เพราะรีแมปปิดโค้ดนะฮะแล้วก็จูนให้ รอบขึ้นเร็วๆนะฮะขับสนุกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไว้ขับเล่นนะครับ อุดตอน 373 กิโลนะครับ รถผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ